วายุเรามาแล้ว
เฮ้ยกิลลี่ไหนๆเราก็จะจบป หก แล้วเรามีของขวัญจะให้เธออ่ะ
อืม ไหนอ่ะ
เนี่ย
อู้น่ารักจังเลยเบบี้ที
โอ้ยวายุซื้อให้เราเหรอคะดูหน่อย
ก็ไม่รู้อ่ะอืม เอา
น่ารักอ่ะ
วายุเรามาแล้ว
เฮ้ยกิลลี่ไหนๆเราก็จะจบป หก แล้วเรามีของขวัญจะให้เธออ่ะ
อืม ไหนอ่ะ
เนี่ย
อู้น่ารักจังเลยเบบี้ท
แต่เสียดายเราเราเผลอเผลอเปิดไปแล้วอ่ะ
ี อ๋อไม่เป็นไรแบบนี้เราก็ชอบ น่ารักมากเลย
เกลลี่เราสัญญาว่าถ้าเราโตขึ้นมาแล้วแล้วเรามีเงินอ่ะเดี๋ยวเราจะซื้อตัวใหม่ให้เธอ
จริงเหรอวายุเธอสัญญาแล้วนะ สัญญาต้องเป็นสัญญาเราต้องไม่ลืมกัน
โอเคได้ เกลลี่แม่เรามารับแล้วเดี๋ยวเราไปก่อนนะเกลลี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะ
วายุเรามาแล้ว
มาช้า
ไม่ช้าเนี่ย
โอ้ย
จบม หก และดีใจมากเราจะไปต่อมหาลัยเราจะเป็นสาวมหาลัย
อ๋ออ๋อ เหรอแล้วจำได้ไหมเมื่อก่อนเคยพูดอะไร
พูดอะไร
ไม่รู้ว่าพูดพูดอะไรไปก็ก็ไม่รู้อ่ะอืม
โอ้ยวายุซื้อให้เราเหรอคะดูหน่อย
เอา
น่ารักอ่ะ ดูพี่ซีเคทด้วย
รอลุ้น secret รอลุ้น secret เห็นเหลือสองกล่องเนี่ยก็เลยปล่อยจัดกล่องนี้มาเผื่อได้ secret ไง
ใช่ โอ้ยน่ารักอ่ะ แต่ว่าเรายังไม่อยากแกะตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเราไปแกะที่บ้านแล้วเราได้ตัวอะไรเราวิดีโอคอลหาโอเคไหม
อื
งั้นเราไปแกะกันนะ
มอืม
ขอบคุณนะวายุ หรือ วายุแล้วขอบคุณนะ มากัดทีนึง
อ่า
ก็
ปะปะ ปะปะปะละปะละปะไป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 ไหน ไปไป
เขินอะ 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 เขินทำไมวายุไม่คนแบบนี้ไม่ลืมสัญญาแล้วเลย เขินนะพี่ เขินนะพี่